สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมนำมาอัปเดตครับท่านแล้วก็ยังก้าวข้ามไม่พ้นนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งนายกอบจโดยตอนนี้หลายๆพรรคนะครับท่านผู้ชมเดินหน้าครับท่านเดินหน้าไปไหนจ้ะเนี่ยเดินหน้าแสดงความยินดีนะครับท่านผู้ชมสำหรับผู้ชนะอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ะเนี่ยโอ้ยพรรคประชาชนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ยังสารวนอยู่กับการเฮ้ยเราแพ้เพราะอะไรวะเนี่ยโดยตอนนี้เราแพ้เพราะการกาสลับใบนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับท่านแพ้เพราะเลือกตั้งวันเสาร์ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นจ้าแพ้เพราะว่าตอนนี้นะเนี่ยเฮ้ยคนที่จะมาเลือกพรรคเราเนี่ยเข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิดเกิดอะไรขึ้นจ้าเลยกาสลับใบนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เรื่องแต่งแต่อย่างใดครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมขนาดเดียวกันช่องเราตอนนี้ครับท่านโดนกล่าวหาอีกแล้วนะเนี่ยโดนกล่าวหาว่าอะไรจ้าโดนกล่าวหาว่ามีพรรคการเมืองดุนหลังนะครับท่านผู้ชมพอปล่อยคลิปแล้วนะเนี่ยก็จะส่งคนให้มาเข้ามาดูอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหัวงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านโดยยืนยันนะครับท่านผู้ชมช่องเรานั้นเนี่ยออร์แกนิกนะครับท่านผู้ชมประชาชนให้การสนับสนุนอย่างคับคั่งก็ขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหากท่านว่างก็ช่วยกดไลค์นะครับท่านผู้ชมให้พวกที่เข้ามาส่องนั้นเนี่ยกลุ่มต้านอะไรประมาณนี้ให้มันดิ้นพล่านอย่างไม่หยุดหย่อนก็จะดีอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านวันนี้นะครับท่านผู้ชมดูเหมือนว่าม็อบกระพีนะครับท่านผู้ชมกาลีบ้านกาลีเมืองครับท่านเดินไปตรงนั้นเดินไปตรงนี้หิ้วหวีไปหิ้วหวีมาอะไรประมาณนี้เดือดครับท่านเดือดเรื่องอะไรจ้ามาแล้วจ้าทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมกลับไทยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยอุ้ยแล้วก็มีไอ้นักวิเคราะห์นักวิแคไอ้นักฟันธงหลายคนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยทักษิณเตรียมหนีไปแล้วนะเนี่ยบินรอบนี้จะไม่กลับมาอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าทักษิณโผล่มาแล้วครับท่านกลับไทยเรียบร้อยนะเนี่ยรายงานตัวหลังจากกลับจากมาเลเซียรับเงินคืนครับท่านหลังวางเงินประกัน5ล้านบาทอะไรประมาณนี้ได้คืนไปเป็นที่เรียบร้อยส่งผลให้เกิดอะไรขึ้นจ้าม็อบโวยเดือดนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้ไปได้เผื่ออะไรวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านโดยตอนนี้ม็อบก็ออกมาขอทานนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจเฮ้ยประชาชนทั้งหลายช่วยเราทีถามมึงจะช่วยเฮียอะไรนักหนานะเนี่ย กูยังเอาตัวไม่ค่อยรอดเลย เฮ้ยเนี่ยเราสู้คดีมาตั้งแต่ปี56นะเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายประมาณ 350,000 บาทอะไรทำนองนี้โอนสนับสนุนเรามาหน่อยอะไรประมาณนี้มันก็เอ้ยไม่แปลกใจแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนแรกสงสัยว่าเฮ้ยพวกนี้มันไม่มีงานไม่มีการทำเหรอวะเนี่ยสุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างจานโอ้น่าจะจริงนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆผมไปเจอคลิปนี้มาครับท่านโอ้ยแทบไม่อยากเชื่อหูนะครับท่านผู้ชมโดยคุณช่อพรรณิการ์ครับท่านก่อนการเลือกตั้งนายกอบจนั้นเนี่ยได้ออกแล้วครับท่านเดินแล้วเดินแล้วถามเดินไปไหนบอกไม่รู้เหมือนกันว่าไปสื่อหนึ่งนะครับท่านมีการสัมภาษณ์นั้นเนี่ยมั่นใจไหมจะเนี่ยว่าจะชนะนายกอบจแบบถล่มทลายโอ้ยมั่นใจแต่ที่ฉันกลัวมากกว่าถามกลัวเรื่องอะไรจ้าคุณช่อบอกมาเดี๋ยวนี้นะเนี่ยกลัวว่าจะชนะเยอะเกินนะครับท่านผู้ชมทีนี้ผมมาพูดปากเปล่าเดี๋ยวท่านทั้งหลายจะไม่เชื่อครับท่านแล้วเป็นอย่างไรจ๊ะ
ข้อแรกดิฉันมั่นใจมากว่าจะชนะ ดิฉันมั่นใจมากเลยนะคะ จะชนะเท่าไหร่เท่านั้นเอง กี่จังหวัดเท่านั้นเองนะคะ
จะชนะเท่าไหร่กี่จังหวัดเท่านั้นเองนะเนี่ยกลัวนะครับท่านผู้ชมช่อพรรณิการ์นั้นเนี่ยคุณช่อเขากลัวครับท่านกลัวการชนะมากเกินไปฟังต่อครับท่าน
พูดให้ฟังดูน่าหมั่นไส้เข้าไปอีกก็จะบอกว่ากลัวชนะเยอะกลัวชนะเยอะสำหรับคนที่หมั่นไส้ให้กรี๊ดออกมาเลยนะคะดิฉันเนี่ยกลัวชนะเยอะ
กลัวชนะเยอะนะครับท่านผู้ชม และเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะคือที่ประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยคงจะหวาดเสียวนะครับท่านไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเฮ้ยไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ถามทำไมเจ้าเนี่ยเดี๋ยวช่อพรรณิกาเขาจะกลัวนะเนี่ยเขากลัวจะชนะเยอะสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะก็เลยให้ชนะแค่หนึ่งที่พอนะครับท่านผู้ชมเพื่ออะไรจ๊ะเนี่ยเพื่อที่จะไม่ต้องตกใจนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวถ้าเกิดชนะเยอะอะไรประมาณนี้ช่อพรรณิกาอาจจะช็อกได้นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้ครับท่านมีสถานการณ์มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียววุ่นหนักไม่หยุดยั้งครับท่านพรรคประชาชนนั้นเนี่ยร้องไว้เฮ้ยให้ตรวจสอบบัตรเสียนะเนี่ยนับคะแนนใหม่ส่วนเพื่อไทยล่ะจ๊ะส่วนเพื่อไทยนั้นเนี่ยโผล่แสดงความยินดีครับท่านไม่ร้องให้ตรวจสอบบัตรเสียที่ลำพูนนะครับท่านผู้ชมทั้งที่คะแนนห่างกันแค่ไม่กี่หมื่นอะไรประมาณนี้มาแล้วจ้าพรรคประชาชนครับท่านเดือดนั้นเนี่ยร้องตรวจสอบบัตรเสียเว้ยเฮ้ยพรรคเพื่อไทยล่ะจ้าแสดงความยินดีนะเนี่ยไม่ร้องตรวจสอบทั้งที่บัตรลำพูนนั้นเนี่ยบัตรเสียก็ 15,000 นะครับท่านผู้ชมมีผลต่อการแพ้ชนะเช่นกันอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านคุณเท้งณัฐพงษ์เลืองบรรยาวุฒินะครับท่านผู้ชมเดือดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตอนนี้ออกมาประกาศลั่นแล้วว่าเฮ้ยไม่จับมืออุ๊งอิ๊งเด็ดขาดกันเลยทีเดียวนายกอิงนะเนี่ยอย่ายื่นมือมาถามทำไมจ้ายื่นมือ shake hand หน่อยได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ จับมือไม่จับมือตัดขาดเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมมั่นใจนะเนี่ยเลือกตั้งรอบหน้าแลนสไลด์ครับท่านส้มทั้งแผ่นดินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเป็นรัฐบาลพรรคเดียวอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับท่านผู้ชมเอ้ามาเจอข่าวนี้อีกแล้วเว้ยเฮ้ยเดือดครับท่านพรรคส้มเดือดนั้นเนี่ยเชียงใหม่เราอุไม่หยุดยั้งครับท่านไม่ยอมเว้ยเฮ้ยร้องกกต.นับคะแนนเลือกตั้งใหม่นะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยเฮ้ยตอนนี้นะครับท่านโอ้ยปรากฏการแพ้ไม่เป็นเกิดขึ้นหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมอันนี้อมรินทร์ส่งเข้าประกวดครับท่าน เพราะอะไรจะเนี่ยบัตรเสียมันเยอะเกินไปอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยค่ายส้มเชียงใหม่เดือดครับท่านไม่ยอมนั่นไม่ยอมนะครับท่านผู้ชม ร้องกกต.นับคะแนนเลือกตั้งใหม่อะไรประมาณนี้โอ้ยก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแล้วก็ตอนนี้นะครับท่านดูเหมือนว่าอาจารย์ธนพรนะครับท่านผู้ชมยอมรับสภาพครับท่านแทบจะเอาหัวมุดรูตุ่มกันเลยทีเดียวครับท่านปี๊บมันน้อยเกินไปอะไรประมาณนี้ออกมาเดือดนะครับท่านผมเนี่ยผมยอมรับเดี๋ยวเสียงแกหายนะครับท่านผู้ชมแกบอกว่าเนี่ยไปเผชิญฝุ่นอะไรวะเนี่ย PM ที่ไหนมาก็ไม่อาจแน่ใจ เสียงผมหายตอนนี้เนี่ยผม พลาดเองผมพลาดเองที่ประเมินพรรคสูงเกินไปอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็ปี๊บนะครับท่านผู้ชมโดยประชาชนท่านใดครับท่านขายของนะเนี่ยขนมอะไรสักอย่างนะครับท่านผู้ชมที่มีปี๊บอะไรประมาณนี้ส่งมาให้ธนพรได้ธนพรครับท่านอ่วมยับพังคาบ้านนะครับท่านผู้ชมยอมรับสภาพปี๊บคุมหัวยังไม่พอนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านแนะด่วนนะเนี่ยแนะด่วนว่าอะไรจ้ารีบเปลี่ยนหัวหน้าอย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวหัวหน้าอะไรจ้าเนี่ยหัวหน้าพรรคประชาชนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยจะไปเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเขาได้อย่างไรนั้นเนี่ยมีคุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินั่นเนี่ยดีอยู่แล้วครับท่านเดินไปแล้วนะเนี่ยตอนมีปัญหาบ้านเมืองกำลังประสบน้ำท่วมมาแล้วจะเดินมาทำอะไรจ้ะเนี่ยช่วยประชาชนแบบสบตาเอ้าไม่มีถุงยางชีพให้ป้าสักเล็กน้อยถึงปานกลางเหรอแม่บอกไม่ได้ป้าเฮ้ย ป้านั้นเนี่ยจะหวังถุงยางชีพได้อย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะติดหนี้บุญคุณอะไรประมาณนี้รังสิมันต์โรมก่อนหน้านี้ออกมาเฮ้ยไอประชาชนทั้งหลายนั้นเนี่ยอย่าเที่ยวใช้เงินหมื่นเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเมื่อใดที่ท่านใช้เงินหมื่นในเพื่อไทยนั้นเนี่ยอะไรประมาณนี้มันจะตินอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวจะโดนทวงบุญคุณนะครับท่านผู้ชมอะไรทำนองนี้ก็หนักหน่วงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวประวินมาแล้วครับท่านอาจารย์ประวินนั้นเนี่ย โพสต์ครับท่านเมื่อวานนี้ความน่ารำคาญของพรรคส้มอะไรประมาณนี้คือการสร้างวาทกรรมแบบไทยๆเพื่อปลอบใจตัวเองและเราก็คิดว่าพรรคนี้สดและใหม่ทันสมัยไม่ติดกับดักความคิดโบราณสุดท้ายก็ไม่ใช่นี่แพ้เลือกตั้งแทนที่จะรับว่าแพ้เพราะอะไรจ๊ะเพราะทำไม่พอหรือไม่ซีเรียสกลับมาบอกว่าชนะศึกแม้จะแพ้สงครามอะไรประมาณนี้ซึ่งแปลว่าอะไรกูก็ไม่รู้ล่าสุดธนาธรบอกไม่ได้แพ้ แต่ไม่ได้เป็นไปตามเป้าเอ๋ยได้ยินนักการเมืองสมัยนี้สมัยก่อนพูดว่าน้ำไม่ได้ท่วมแต่น้ำรอระบายอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์บ้านเมืองมาแบบนี้ครับท่านไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อดีแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนายกอิงก็โดนทัวร์ลงครับท่านดานโดนทัวร์ลงเรื่องอะไรจ๊ะเรื่องว่าเนี่ยตัดไฟแล้วนะเนี่ยที่ชเวโกโกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่อะไรประมาณนี้ตอนนี้กันนวี10 เดือนมาแล้วครับท่านกันนวี10 เดือนเขาคือใครจ๊ะหัวหน้าพรรคเป็นธรรมหรืออะไรสักอย่างสสพรรคเป็นธรรมนะครับท่านผู้ชมออกมาโวยนะเนี่ยเฮ้ยรัฐบาลไทยเว้ยเฮ้ยต้องช่วยเหลือด้วยนะเนี่ยต่างชาติกว่า25 ประเทศกว่า 6,500 คนอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นผู้ประสบภัยนะครับท่านกูงงนะครับท่านผู้ชมนี่มันประเทศไทยเว้ยเฮ้ยไม่ใช่มูลนิธิหรือ UN นะครับท่านแต่ที่แน่ๆ add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ครับท่านเอ้ยหมึกเบนโตะนะครับท่านผู้ชม200 กรัม150 บาทครับท่านปลาหมึก ยืดปลาหมึกทุบมีนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อกันเข้ามาได้ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีจะสั่งซื้อได้อย่างไรจ้า ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมมันจะอยู่ลิงก์แรกเลยนะครับท่านที่ผมปักหมุดไว้อะไรประมาณนี้โดยตอนนี้นะเนี่ยมันจะมีพวกเว็บบ้าๆบอๆนะครับท่านผู้ชมมาเที่ยวแปะนู่นแปะนี่เยอะไปหมดนะครับท่านถ้าเจอก็ช่วยกันรายงานหน่อยก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งปลากระพงทุบปลาเห็ดโคนทุบครับท่าน170กรัม150 บาทขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านเอามาเริ่มกันต่อนะครับท่านผู้ชม จัดระเบียบสังคมไม่ค่อยถูกแล้วครับท่านมาแล้วจ้าตอนนี้กันวีนะครับท่านผู้ชมสสกันวีครับท่านที่หมอองปฏิพัฒน์สันติพาดานะเนี่ยโดนให้ออกจากพรรคอะไรวะเนี่ยก้าวไกลแล้วก็ไปอยู่พรรคเป็นธรรมนะครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าตัดไฟตัดน้ำตัดเน็ตแล้วอย่าลืมช่วยเหลือชาวต่างชาติ25 ชาติกว่า 6,500 คนที่เป็นเหยื่อค้ามนุษย์ที่ติดอยู่ในเมืองสแกมเมอร์ฝั่งพม่าด้วยนะครับอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยก็ทัวร์ลงวุ่นเลยนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆเขาคนนี้ครับท่านยังหลอนทักษิณชินวัตรไม่เลิกนะครับท่านผู้ชมคาดว่าน่าจะหลอนจนวันตายกันเลยทีเดียวครับท่านเขาคนนั้นคือใครจ้าเทพไทยเสนพงศ์นะครับท่านผู้ชมไอ้หอกหักสักกระเบือนี่ก็หลอนทักษิณจนวันตุยกันเลยทีเดียวโอ้ยหนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมไร้ราคาอย่างมากครับท่านโผเยอะนะเนี่ยตอนนี้ทักษิณสิ้นมนต์ขลังแล้วไร้กระแสทักษิณ fever เหตุอะไรจ้าเหตุชนะอบจ.เฮ้ยน้อยเกินไปนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านออกมาเดือดนะเนี่ยโวยกกต.แล้วครับท่านสำหรับไอ้เทพไทยนะครับท่านผู้ชมฟันธงนั้นเนี่ยการเลือกตั้งปี 70ว่าเฮ้ยจะต้องมีการซื้อเสียงมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเทพไทยโผล่หัวกระบาลครับท่านหลังจากโดนศาลสั่งจำคุกคดีทุจริตการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ไปโกงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่อาจแน่ใจนายกอบจ.อะไรประมาณนี้เทพไทยโผล่หัวกระบาลครับท่านหลอนระบอบทักษิณนะเนี่ยคืนชีพกลับมาแล้วเฮ้ยมันขัดแย้งกันเองนะเนี่ยเฮ้ยระบอบทักษิณหวนชีพมาแล้วนะเนี่ยเฮ้ยระบอบทักษิณมันหวนกลับมาอีกแล้วแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าอีกข่าวหนึ่งเมื่อกี้ที่ผมอ่านทักษิณสิ้นมนต์ขลังนะครับท่านผู้ชมผมก็นั่งดูเฮ้ยทักษิณเป็นเจเวตหรือว่าเนี่ยเฮ้ยทักษิณเป็นรูปปั้นหรือว่าอะไรประมาณนี้เป็นเทพเจ้าหรือไงถามยังไงจ๊ะเนี่ยเห็นสิ้นมนต์ขลังนะครับท่านผู้ชมผมก็นึกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับท่านมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยริ้วล้อในหัวชวนเทพไทยเสนาพงษ์ฟันธงปี 70นั่นเนี่ยเลือกตั้งซื้อเสียงหนักอย่างแน่นอนอะไรประมาณนี้กังวลระบอบทักษิณกลับมานะครับท่านผู้ชมเดือดซัดกกต.จับไม่ได้นะเนี่ยผู้สมัครสสก็จะย่ามใจอะไรประมาณนี้จับได้แล้วคนหนึ่งถามใครวะเนี่ยนายเทพไทยแล้วก็น้องแกนะครับท่านผู้ชมไอ้หอกหักสักกระเบือนี่ก็หลอนทักษิณไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านโอ้ยหนักหน่วงนะครับท่านผู้ชมสำหรับพวกนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเอ้าเจอข่าวหัวหน้าเท้งอีกแล้วเท้งหัวหน้าพรรคส้มนะครับท่านผู้ชมโผขอโทษประชาชนนั้นเนี่ยตีปี๊บนายกอบจ.ค่ายส้มไม่เข้าเป้าเดลินิวส่งเข้าประกวดเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเท้งณัฐพงศ์ครับท่านขอบคุณชาวลำพูนนั้นเนี่ยตอนนี้ดีใจกันใหญ่นะครับท่านผู้ชมประชาชนแห่ทั้ง อะไรวะเนี่ยเกือบทุกสารทิศกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเกือบทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะเนี่ยติดต่อมาหาผมน้องนัทถามมีอะไรเจ้าพี่พี่อยากจะย้ายไปอยู่ลำพูนเสียเหลือเกินกันเลยทีเดียวเพราะอะไรเจ้าพี่บอกผมหน่อยได้ไหมอิจฉาเฮ้ยอิจฉาเรื่องอะไรเจ้าพี่บอกมานะเนี่ยอิจฉาว่าเนี่ยเจ้าไอ้อะไรวะเนี่ยชาวลำพูนเขาจะมีน้ำประปาใช้เป็นของตัวเองแล้วนะครับท่านผู้ชมจะมีน้ำประปาจิบได้เป็นของตัวเองแล้วนะเนี่ยอะไรประมาณนี้วันนี้ผมก็เลยไม่พลาดนะครับท่านผู้ชมเดินไปแล้วเดินไปไหนจ้ะเนี่ยเดินไปที่อุ้ยไอหัวท่อประปาเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้เทศบาลได้ไม่หรือว่าสกสขไม่รู้นะเนี่ยมาแถวบ้านผมเปิดท่อประปาอะไรประมาณนี้ผมก็เฮ้ยไม่ได้ไม่ยอมนะเนี่ยเอาไปลองนะครับท่านผู้ชมลองแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าได้น้ำประปามานะครับท่านผู้ชมดีใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยเอาจะไปแบ่งให้คุณแม่จ้าน้ำประปาไหมคุณพ่อจ้าน้ำประปาไหมผมกลับโดนด่านะครับท่านผู้ชมบอยเวนเนี่ยถ้าเกิดสมมติกูเป็นนายกนะเนี่ยจะเสนอไอเดียสุดแสนบรรเจิดเลยนะเนี่ยอันนี้เอาไปใช้ได้ฟรีถามเอาพ่อน้ำประปากินได้นะเนี่ยจะเอาจะกินไหมไม่กินเนี่ยเดี๋ยวกูจะเสนอนโยบายพ่อบอกจ๋าบอกมานะนโยบายอะไรเอ้ยหนึ่งบ้านหนึ่งเครื่องกรองน้ำนะครับท่านผู้ชมผมเสียใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวนั้นเนี่ยมาด้อยค่าน้ำประปากินได้ของผมได้อย่างไรฉะนั้นเป็นอย่างไรบ้างจานดูดน้ำประปากินได้แป๊บหนึ่งครับท่าน โอ้ย มันช่างอร่อยเสียเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยเฮ้ย ชาวลำพูนก็ยังไม่ได้แอมผมนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมได้จิบน้ำประปาดื่มได้ก่อนแล้วมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเท้งณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิครับท่านลั่นนั้นเนี่ยตัดขาดเพื่อไทยเว้ยเฮ้ยไม่มีการจับมืออย่างแน่นอนรอบหน้าแลนสไลด์เท้งณัฐพงษ์ ไอ้มติชนส่งเข้าประกวดครับท่านเชื่อนะเนี่ยหากประชาชนรณรงค์ให้คนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงมากกว่านี้มากพอจะชนะอีกหลายจังหวัดนะครับท่านผู้ชมอันนี้ข่าวที่ออกมาก่อนเลือกตั้งนายกอบจหรือเปล่าจ้าหลังเลือกตั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมวันที่2ครับท่านบังเอิญนะเนี่ยผมเพิ่งผ่านไปเจอเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยประชาชนทั้งหลายทำไมไม่ยอมออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงให้มากกว่านี้นะเนี่ยจะชนะอีกหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้ยกูงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านนายกอิงเจอทัวร์ลงนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยไปอะไรวะเนี่ยไปพบเจอสีจิ้นผิงได้อย่างไรนะเนี่ยเฮ้ยกังวลเหลือเกินถามกังวลเรื่องอะไรอีกแล้วนะเนี่ยพวกมึงเฮ้ยกังวลว่าประเทศไทยจะโดนประเทศจีนครอบงำนะแกท่านผู้ชมมาแล้วจ้าแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับท่านยกคณะเยือนประเทศจีนนะครับท่านผู้ชมจับเข่าคุยครับท่านกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับท่านแล้วก็ภาคเอกชนอะไรประมาณนี้ถามมหาไทยตัดไฟเรียบร้อยไหมอะไรประมาณนี้โดยตอนนี้ตัดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมสสกันวี10 เดือนครับท่านก็ได้ออกมาบอกนะเนี่ยเฮ้ยตัดไฟอย่างเดียวไม่ได้นะถามทำไมเหรอจ๊ะเนี่ยต้องช่วยอะไรวะเนี่ย ชาวต่างชาติอีก25ประเทศกว่า 6,500 คนนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้โอ้ยประเทศไทยเหมือนกับเป็นมูลนิธิไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่าน ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไป และกระแสของนายหัวชวนนั้นเนี่ยจะสิ้นมนต์ขลังหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้ พรรคประชาชนปากน้ำแล้วก็นครนายกร้องกกต.หอบหลักฐานซื้อเสียงจี้นับคะแนนใหม่ปมไหนจ๊ะปมบัตรเสียนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ ข่าวนี้เพิ่งเปิดมาเจอครับท่านเมื่อกี้โอ้ยก็หนักหน่วงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะอะไรครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยกูรูก็ทยอยหายไปทีละคนสองคนนะครับท่านผู้ชมหายไปวันสองวันครับท่านกูก็นึกว่าไอ้เราก็นึกว่าจะหายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากอะไรจ๊ะ แต่ละคนออกมานะเนี่ยฟันธงไม่ค่อยถูกนะครับท่านผู้ชมแต่จะมีอยู่คนสองคนครับท่านสองท่านนั้นเนี่ยอาจารย์ศศิธรแล้วก็อาจารย์อะไรคนหนึ่งแล้วไม่รู้นั่นเนี่ยอันนั้นออกมาฟันธงถูกนะครับท่านผู้ชมหลายคนนะเนี่ยฟันธงผิดเหนือนะก็คือธนพรศรียางกูลนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ออกมาเสียงอ่อยแล้วครับท่าน ผมเจ็บขนาดนี้แล้วนะเนี่ยเจ้าอะไรกับผมอีกอะไรประมาณนี้ผมต้องยอมรับตรงนี้เลยนะเนี่ยผมประเมินเข้าสูงเกินไปโอ้ยตอนแรกออกมาอย่างมั่นใจ จะต้องชนะที่แรกเลยนะเนี่ยที่ไหนจ้านครนายกนะครับท่านผู้ชมนครนายกนี้เป็นการชนะแบบแค่ที่แรกนะเนี่ยแค่การตัดริบบิ้นชนะที่2จะตามมาคืออะไรจ้าเฮ้ยจังหวัดภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สุราษฎร์ธานีครับท่านแล้วก็เชียงใหม่นะเนี่ยทักษิณเตรียมปี๊บกุมหัวได้เลยโอ้ยมากมายก่ายกองครับท่านสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าเฮ้ยพูดไม่เคยซ้ำนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าจำไม่เคยได้ครับท่านคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่ถึงขีดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประชาชนแห่ถามนะเนี่ยมึงปิดสำนักฟันธงไปซะเสียได้หรือไม่อะไรประมาณนี้โอ้ยก็กากระห่วงนะครับท่านผู้ชมไอเราก็ไม่รู้ว่าจะเดินไปช่วยพวกเขาได้อย่างไรดีครับท่านติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดไม่หย่อนกันเลยทีเดียว มันจะติดลิขสิทธิ์ไหมวะเนี่ยอยากจะให้ท่านทั้งหลายได้ดูคลิป
ข้อแรกดิฉันมั่นใจมากว่าจะชนะ ดิฉันมั่นใจมากเลยนะคะ จะชนะเท่าไหร่เท่านั้นเองกี่จังหวัดเท่านั้นเองนะคะ
จะชนะเท่าไหร่กี่จังหวัดเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม
พูดให้ฟังดูน่าหมั่นไส้เข้าไปอีกก็จะบอกว่ากลัวชนะเยอะกลัวชนะเยอะสำหรับคนที่หมั่นไส้ให้กรี๊ดออกมาเลยนะคะดิฉันเนี่ยกลัวชนะเยอะ
ใครก็ อะไรเนี่ยใครที่กลัว อะไรเนี่ย เอ้ยก็กรีดออกมาได้เลยนะครับท่านผู้ชมกลัวชนะเยอะครับท่านส่วนผมล่ะจ๊ะส่วนผมกลัวนะครับท่านผู้ชมกลัวอะไรจ๊ะเนี่ยเอ้ยก็กลัวเฮ้ยนึกไม่ออกนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็เป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้ไม่รู้ว่าจะออกทางไหนดีครับท่านกลัวอะไรไม่กลัวนะเนี่ยมั่นหน้ามั่นโหนกเหลือเกินกันเลยทีเดียวนี่นะดิฉันกลัวเหลือเกินถามกลัวอะไรถ้าคุณชอบบอกมานะกลัวจะชนะเยอะอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่หมั่นไส้นะเนี่ยแนะนำให้กรีดออกมาเลยกันเลยทีเดียวเพราะว่าดิฉันกลัวอย่างเดียวไม่ได้กลัวว่าจะไม่ชนะแต่ว่ากลัวว่าจะชนะเยอะเกินไปนะครับท่านผู้ชมตอนนี้คุณช่อก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับท่านเพราะว่าชนะที่เดียวนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View ช็อปเข้ามาได้ครับท่านขณะนี้เราฟังข่าวจากที่ไหนขอให้ท่านอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม